สเต็ปซิลน้ำผึ้งมะนาวใช้ในการระงับระคายเคืองของคอเพราะไม่ได้โฆษณาไม่ได้จ่ายด้วย แต่กูแค่อยากเล่น โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้กับผมGuMaCast TH ครับ วันนี้อยู่ในการ แหกปากทำครัวนะครับติชตะ มาเลยก็คือวันนี้เราอยู่ในเกม Cooking battle นั่นเองซึ่งวันนี้ผมกับ Radyrosen จะมาทำอาหารให้ทุกคนดูในเกมนี้กันนะครับมาแหกปากให้ทุกคนดู อืมคุณคิดไงครับ Radyrosen กับการเปิดตัวรูปแบบใหม่ การมี intro แล้วก็อื่นๆ
เออเอาเป็นว่าเถอะ
อะไรนะ
เอาเป็นว่ากดเถอะนะ
ไม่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 ถ้าบอกว่าไม่ กดก็ได้ปะ
แล้วแต่ได้บัตรระดับอะไรตอนนี้เป็นบัตรเชฟระดับอะไร
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้เขา diamond สอง เขารู้แค่นี้
ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยด่านนี้อะไรอะ
แต่อะไรนี่ มารยาทต้องมาก่อน เอาเป็นเอาเป็นว่ามีเขียงสองมันมีสองอันเองก็ซามูไรมาแล้วกัน
ด่านชื่อ เฮ้ย เขียงสองอันโบเดียว มันไม่มีเขียงใกล้กันโบเอ้า ไอ้แย่เลยกดกดไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพาสซีฟซามูไรก็พอใช้ได้อยู่
อะไร มันตัดทะแยงมุมได้ เขาเอามะเขือเทศนะ
โบแต่เขาตัดได้อันเดียว
ถ้าเราต้องใช้ปลา เดี๋ยวเขาหั่นปลา
เขาหั่นหัวไชเท้านะ
yes
ซึ่งสามารถหั่นได้อันเดียวแหละทุกคนว่า
อะไรวะ
ลุงงี้เขาเอาไอ้ด็อกเตอร์บล็อกโคลี่มาดีกว่าเว้ย
เอาไป
ด็อกเตอร์หัวบล็อกโคลี่อ่ะ
<laughs> เออ
ทำปลาก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเขาทำให้เองเองวางวัตถุดิบเลยเดี๋ยวเขาทำเอง
ต่อไปมะเขือ
โบขอจานหน่อยขอจานหน่อย
yes
yes
ไอ้นี่ก็ปลาสียังเลยวะ
โอ้ย โอ้ย โบเขาหั่นมะเขือเทศอันหนึ่งเองอันเองหั่นปลา ขอขอจานด้วยขอจาน
yes
รวดเร็วรวดเร็วประสานงานประสานงานในชีวิตจริงเราไม่เคยประสานงานกันได้เลย ทำอะไรดีเนี่ย คิดว่าสีแค่นี้ทำไม
อ้าวมะเขือเทศจะสุกแล้วมะเขือเทศจะสุกแล้ว
ก็เอาจานมาสิคะคุณ
ปิ้วปิ้ว
เอา
อ่า
ส่งแล้วค่ะเดชตา ออกเดชตา
เอา หัวไชเท้าเขาหั่นเอง
โอ้หัวไชเท้าเขาก็หั่นอยู่นะ
ไม่เป็นไรเองเองก็หั่นอีกชิ้นหนึ่งไงคนละชิ้น
เอิ่ม
อ่ะฝากวางด้วย
โอเค
เขาเขาหั่นเองไม่น่าทันเดี๋ยว
ยา
เอ๊ะ
เอา ช่างเถอะ เอาไว้สักอันหนึ่งไม่มีใครตายหรอกทิ้งแม่ง โบขอจานหน่อยเอาจานมาเขาทำมะเขือเทศอยู่
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาไป
ปึ๊บ เสิร์ฟ
หั่นต่อให้
วางนี่
ปึ๊บ
ต่อไปก็ทำหัวไชเท้ารัวๆนะ
ปิ้ว
หัวไชเท้ารัวๆนะขอจานจานก่อนจานก่อน
โอเค ก็
ส่งจานมาก่อน
ก็เสริมหัวไชเท้า ปึ๊บ
ไอ้นี่กับปลาตังเลย
เออขอบคุณ ต้าต้องมะเขือเทศนะเขาหั่นหัวไชเท้า
ได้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 
ต้ามะเขือเทศสุกมะเขือเทศสุก
ก็รู้ก็ส่งมาสิ
จาน
เฮ้ยโบทำไมตังค์มันมากกว่าเราอะ อันนี้โบเอาอาจารย์ไป
I don't know
โบหัวไชเท้าอีกอันโบหัวไชเท้าอีกอันอยู่ไหน
นี่หั่นอยู่เอาไป
yes
เอาอะไรต่อหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
<laughs> ขโมยปลามันมาได้
เออโบขอจาน โบขอจาน
เนสจาน ส่งมาแล้ว
yes เอาจานไปล้างด้วย
ครับ
ไอ้ตังคูณสอง หัวไชเท้ารัวๆ หัวไชเท้าหัวไชตีน
ต้า จังหวะนี้ส่งอะไรไปก็ส่งไปก่อน
ไอ้เดี๋ยวของกูเฮ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว เออ ไอ้เชี่ย
เขาช่วยหั่น
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเนี่ยมึงรอเขาหั่น ไม่เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชนะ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 ด้วยตัง ชนะเราชนะเมื่อกี่บาทนะเต้า
ชนะเฉย
ชนะเมื่อกี่บาท สี่สิบหก
แบบนี้ว่า
หกป่ะ สี่สิบเจ็ดป่ะสี่สิบเจ็ดป่ะที่เราชนะมันอะ
อะไร
ฮะ
ใช่ ใช่เถอะเอาเป็นว่าจำไม่ได้อะ
<laughs> โอเคครับถึงแม้คลิปนี้มันจะสั้นไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ เนื่องจากด้วยเวลาน้อยนิดของพวกเราเนาะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากทุกท่านกดไลค์ใช่ต้องจบแล้วล่ะเวลามีแค่นี้การบ้านมีอีกเยอะเนี่ย
จบแล้วนะ
<laughs> ก็ขอกดไลค์ให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อผมมีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ให้ผมมีกำลังใจมาก ตอนนี้ก็ไปสิบหก sub แล้วเนาะ เราจะได้ขึ้นพัน sub ไปพร้อมๆกันไงท่านผู้ชม อ่า ใช่ โอเคครับ สวัสดีครับเฉาก๊วยชาของเราอร่อยดีนะ